ชาวบ้านเขามองว่าเศรษฐกิจมันวิกฤต แต่
ครับผม
แบงก์ชาติสภาพัฒน์กระทรวงการคลังเขาบอกว่ามันยังไม่ถึงขั้นวิกฤต ยังไม่เข้าตามคำ
อืม
เงื่อนไข
นิยามของ World Bank
World Bank
<laughs> ปปชก็บอกว่ามันยังไม่วิกฤตตามนิยามของ
World Bank ไม่ได้มาหิวข้าวร่วมกับเรานี่
World Bank แล้วยังไงต่อ
ครับ
ในเชิงนโยบาย
อืมต้องฟังยังไงอะต้องฟังใครอะนี่ประชาชนส่วนใหญ่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์เขารู้สึก อืม
คือคือต้องขึ้นขึ้นอยู่กับรัฐบาลรัฐบาลจะเอาอะไรไงรัฐบาลจะจะยึดจะยึดมาตรฐานที่ World Bank ที่แบงก์ชาติอ้าง World Bank
อืม
หรือรัฐบาลจะยึด
อืม
sentiment ของประชาชน
อืม
ถ้ายึดความรู้สึกประชาชนคือเราเกิดวิกฤตแล้ว
อืม อืม
อืม
อืม
จริงๆแล้วเอางี้วิกฤตไม่วิกฤตผมไม่รู้ผมรู้อย่างนึงว่าเศรษฐกิจไม่ดีแน่
ครับ
ค่ะ
ๆผมรู้แน่ๆข้อนี้จากหลังจากที่ผมช่วงปีใหม่ก็ไปเที่ยวมานะครับ
ครับ
ในประเทศเนาะ
ครับ
นะครับในช่วงคริสต์มาสนะครับแล้วก็
ครับ
จากการไปซื้อของซื้อของไปเดินตลาดอะไรเงี้ย
ครับ
ค่ะ
มันเห็นภาพชัดเจนว่ามันหลงเหลงอะ
ครับ
ค่ะ